ชาวอัฟกานิสถานในเมืองเฮรัตทางตะวันตก
یعنی زمین لرزه برادر کنیم لرزه
ของประเทศระดมกำลังค้นหาผู้ประสบภัย ที่
کلا خانه ها خراب کرده.
อาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนะครับ
سه کنیم همه
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ขนาด
وحشت مردم قلعه همه یله کردن کلا.
6.3 ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากเมืองดังกล่าวประมาณ 40 กิโลเมตรครับแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวซ้ำหรือว่า after shock ขนาด
این وضعیت خانه ها مردم برادر سه کنیم
4.3 ถึง 6.3 อีก 8 ครั้งด้วยกัน
یه عذاب خدای.
โฆษกรัฐบาลอัฟกานิสถานระบุว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 1,000 คนแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หน่วยงานด้านการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่ระบุนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 120 คนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า 1,000 คนส่วนสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติเปิดเผยนะครับว่ามีอาคารบ้านเรือนพังถล่มประมาณ 500 แห่งได้รับความเสียหายอีก 135 แห่งขณะที่ประชาชนกว่า 4,200 คนได้รับผลกระทบครับ นอกจากนี้รัฐบาลเรียกร้องให้องค์กรท้องถิ่นระดมกำลังไปยังพื้นที่ประสบภัยให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะช่วยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจัดหาที่พักพิงและอาหารให้กับผู้รอดชีวิตพร้อมกับระบุว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงควรจะใช้ทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือผู้ที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังครับ
یعنی.